ค่ะวิธีการจัดทำไฟล์ข้อมูลเรื่องเล่าเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ อันดับแรกก็ไปที่ Google Chrome ไปที่จุดเก้าจุดเหมือนเดิมนะคะ เลือก Drive เลือกไปที่ Google Drive ใส่อีเมลโรงเรียนลงไปนะคะ สำหรับคนที่จำรหัสผ่านไม่ได้ก็ติดต่อแอดมินเหมือนเดิมนะคะ เมื่อใส่รหัสผ่านลงไปแล้วนะคะ ก็จะเข้าไปที่ไดรฟ์ของฉันนะคะ ตรงนี้ แต่ว่าในส่วนของเศรษฐกิจพอเพียงที่เราจะไปดำเนินการทำไฟล์เรื่องเล่าเนี่ย ให้ไปที่ไดรฟ์ที่แชร์นะคะ เลือกไดรฟ์ที่แชร์ที่เป็นเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ คลิกขึ้นมานะคะ ก็จะเห็นไฟล์นะคะ เรื่องเล่าตัวอย่าง แล้วก็จะมีจะมีของคุณครูที่ทำไว้แล้วนะคะ วิธีการที่เราจะไปทำใหม่ก็คือให้คลิกขวานะคะ ตรงเรื่องเล่าตัวอย่างนะคะ เลือกคำว่าทำสำเนานะคะ ก็รอสักครู่นะคะ ก็จะมีไฟล์เพิ่มขึ้นมานะคะ ชื่อว่าสำเนาของเรื่องเล่าตัวอย่างนะคะ ต่อไปเราก็เปลี่ยนเป็นชื่อของตัวเองนะคะ โดยวิธีการคลิกคลิกคลิกขวานะคะ ที่ตัวที่เราทำสำเนาไว้แล้วนะคะ แล้วเลือกเปลี่ยนชื่อ ก็เปลี่ยนเป็นชื่อตัวเองได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะบอกว่าเรื่องเล่า ชิตนภัสนะคะ ให้ทำสำเนาก่อนนะคะ ก่อนที่จะทำเป็นไฟล์ของตัวเองนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวเพื่อนจะเอามาแก้ไม่ได้นะคะ ก็คือตัวสำเนาเนี่ยเราทำมาไว้เป็นของตัวเองนะคะ หลังจากนั้นก็ดับเบิลคลิกนะคะ ตัวไฟล์ที่เราทำการแก้เป็นชื่อตัวเองเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็กดเปิดด้วยนะคะ หรือของบางคนถ้าใช้เป็นภาษาอังกฤษก็จะเป็น Open นะคะกดเปิดด้วย Google เอกสาร ค่ะ จะเห็นได้ว่าไฟล์เนี่ยจะเป็นเรื่องเล่าแล้วก็ตามด้วยชื่อของเรานะคะ ก็จะเป็นการเข้าสู่บทการแนะนำอันนี้เราก็ปิดไปก่อนนะคะ ตรงนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่าจะมีตัวอย่างนะคะ ของโรงเรียนอื่น แล้วก็จะเป็นครูผู้สอนแต่ละวิชา อันนี้ให้ลบในส่วนที่ไม่เกี่ยวข้องกับสาระของตัวเองทิ้งไปนะคะ แล้วก็เลือก ว่า บทความบทไหนนะคะที่เกี่ยวข้องกับตัวเอง อันนี้ก็จะเป็นครู ผู้สอนวิชาคณิตศาสตร์ก็ขอลบทิ้งไปก่อนนะคะ หาในส่วนของที่เป็นของตัวเองให้เจอนะคะ ก็จะมีเป็นรายวิชารายวิชาอยู่ สมมุติว่าสอน กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนกันแล้วกันนะคะ ก็ไปเปลี่ยนเป็นชื่อของตัวเองนะคะ ก็อันนี้ก็ เราก็ขัดเกลาให้มันเข้ากับบริบทของตัวเราเองนะคะ ที่ไม่เกี่ยวข้องกับเราก็ลบทิ้งนะคะ ลบทิ้งให้หมด ก็จะเหลือเฉพาะที่เป็นของตัวเอง แล้วก็เราก็แก้ไขให้มันเข้ากับตัวเราเองนะคะ ไม่ต้องเซฟเหมือนเดิมนะคะ ถ้าอยู่ใน Google Drive ก็สามารถปิดได้เลย นะคะ แบ็กกลับไปได้เลย เท่านี้ก็เสร็จสิ้นแล้วค่ะ ก็ออกจากระบบเหมือนเดิมนะคะ เมื่อทำการเปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยแล้ว